การที่ชาวพุทธหลายฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมธรรมยาตราตามที่ต่างๆได้สร้างความสามัคคีกลมเกลียวให้เกิดขึ้น และทำให้เยาวชนได้ใกล้ชิดวัดใกล้ชิดศาสนาเกิดความเคารพในพระรัตนตรัย จากการเห็นข้อวัดปฏิบัติของพุทธบุตรธรรมยาตราที่มาเป็นเนื้อนาบุญและมาเป็นผู้นำทำกิจกรรมในชุมชน ทุกแห่งหนที่ขบวนธรรมยาตราไปถึงจึงนำไปสู่การรวมใจชาวพุทธในชุมชนนั้น นับว่าเป็นหัวใจสำคัญในการยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงส่ง เพื่อร่วมจรรโลงให้คงอยู่อย่างยั่งยืนในสังคมไทย ธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่ง ปีที่ 5 กิจกรรมธรรมยาตรา วัดกู้ วัดโพเอน วัดตะเคียน และวัดไทยเจริญจังหวัดนนทบุรี ศีลธรรมได้รับการจรรโลงให้เฟื่องฟูในหมู่ชาวพุทธหลายๆชุมชน อย่างเช่นที่ชุมชนรอบวัดกู้ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ภาพที่พุทธบุตรธรรมยาตรานับร้อยรูปออกบิณฑบาตเป็นแถวเป็นแนวในอิริยาบถสงบเสงี่ยมสง่างามน่าเลื่อมใส ได้สร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้เกิดขึ้น ทำให้ผู้คนในชุมชนหลั่งไหลมาร่วมทำบุญใส่บาตรเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ยังได้พาบุตรหลานมาซึมซับวิถีปฏิบัติอันดีงามของชาวพุทธที่เรียบง่ายแต่สร้างความสุขทางใจให้เกิดขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกันภาพของชาวพุทธที่ออกมาสั่งสมบุญพร้อมเพรียงกัน ได้สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่มีอยู่เต็มหัวใจ ทุกๆคนในที่นี้พร้อมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในชุมชนของตน โดยมุ่งหวังให้มีเนื้อนาบุญหมู่ใหญ่มาโปรดอยู่เนืองนิด การที่พุทธบุตรธรรมยาตรามาเป็นเนื้อนาบุญจึงสร้างความปลาบปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
มันพิเศษแบบขนลุกไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเห็นพระเยอะมาก ปกติเราก็ใส่ไม่เยอะที่หน้าบ้าน คือพระมาไม่กี่องค์ วันนี้แบบเห็นพระแบบ เป็นแถวๆรู้สึกแบบขนลุกเลย บอกไม่ถูกอะค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ชวนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยมาใส่เราก็เลยรู้สึกปลื้มในบุญมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกปลื้มมีความรู้สึกได้บุญเยอะ <chuckles> เห็นแล้วมันสบายใจค่ะได้ทำบุญค่ะ ปกติใส่บาตรอยู่แล้วก็มีความสุขแต่ว่ายิ่งได้ใส่บาตรเยอะๆแล้วเห็นพระเยอะๆทำให้รู้สึกดีอะค่ะค่ะก็อยากให้มาอีกก็มีเทศกาลอะไรก็ให้มาอีกเพราะว่าทุกคนจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันน่ะค่ะ
อ๋อวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งจะมีพาเข้ามาถึงในหมู่บ้านเป็นจำนวนมากๆแบบนี้นะคะครั้งแรกเลยค่ะดีใจมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสอีกก็อยากจะให้มีงานแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าวัดกู้ก็เป็นวัดที่เป็นวัดหลวงวัดดังอะนะคะอยากเชิญชวนให้ชาวหมู่บ้านต่างๆได้มาร่วมกันทำบุญเยอะๆอะค่ะ
ปลื้มใจที่ได้เห็นสีเหลืองๆเดินผ่านมาในหมู่บ้านมาให้เรามีความสุข ปกติก็จะเห็นแค่สององค์ยายจะใส่แค่สององค์ทุกวันนะคะ วันนี้รู้สึกปลื้มมากปลื้มจริง ๆ ก็ถ้ายายก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะนิมนต์ท่านมาอีกนะคะ จะได้พอนักก็มารับบุญด้วยกัน
ก้าวย่างสู่ความสำเร็จในการสืบสานภารกิจบนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร มีที่มาจากความมุ่งมั่นของพุทธบุตรธรรมยาตรา ที่หยัดสู้อย่างทรนงองอาจในการประกาศพระศาสนา โดยใช้วันเวลาอันทรงคุณค่าให้เป็นไปเพื่อการบำเพ็ญสมณธรรม ขณะทำหน้าที่เนื้อนาบุญ และได้เป็นผู้นำชาวพุทธทำกิจกรรมเชิดชูพระพุทธศาสนา ซึ่งทุกกิจกรรมล้วนเป็นไปเพื่อการสืบสานศรัทธา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในชุมชน กิจกรรมเชิดชูพระพุทธศาสนาจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากชุมชนรอบวัด อันประกอบไปด้วยโรงเรียนและหมู่บ้าน เพราะการจะพัฒนาวัดวาอารามแต่ละแห่งให้รุ่งเรืองอย่างถาวร ต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านจิตใจของคนในชุมชน ด้วยเหตุนี้พุทธบุตรธรรมยาตราจึงเข้ามาทำกิจกรรมบูรณะพัฒนาเสนาสนะภายในวัด เพื่อสร้างต้นแบบให้ชาวพุทธได้เห็นเป็นตัวอย่าง และนำไปสู่การปฏิบัติตาม อย่างเช่นกิจกรรมบูรณะพัฒนาที่เกิดขึ้นภายในวัดกู้และวัดโพเอน จังหวัดนนทบุรี ภาพที่พุทธบุตรธรรมยาตราพร้อมด้วยชาวพุทธและเยาวชนรอบวัดมาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้สร้างความสามัคคีกลมเกลียวให้เกิดขึ้น ซึ่งถ้าหากทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกันอย่างสม่ำเสมอ วัดวาอารามที่เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา ย่อมได้รับการทำนุบำรุงรักษาให้เป็นสมบัติล้ำค่าของชาวไทย
เป็นมงคล แก่วัด และประชาชนและส่วนรวมและก็ฉันตัวฉันด้วยรู้สึกปลื้มปิติยินดีเนี่ย ในช่วงที่ฉันบวชมานี่ก็เรา ฉันบวช 2,500 อ่ะก็ยังภูมิใจไม่เหมือนครั้งนี้ นะอันนี้เป็นส่วนเฉพาะบุคคลอันนี้เป็นส่วนรวม ที่คุณมานี่เป็นส่วนรวม ประชาชนก็เห็นชัดเห็นมาก นะเขาก็พลอยอนุโมทนา กุศลมันก็มากขึ้นไปตามตัว ฉันใดก็ฉันนั้น
การที่มาทำคุณประโยชน์ให้กับวัดต่างๆเนี่ย มันดีอยู่แล้วมีทุกปียิ่งดีใหญ่แล้วก็สามารถทำให้ปลูกฝังจิตสำนึกของเด็กๆนักเรียนอนาคตให้รู้จักทำนุบำรุงพระศาสนาพระศาสนาเราก็จะได้ดำเนินต่อไปยั่งยืนต่อไปประชาชนชาวพุทธก็จะได้ รู้สึกชื่นใจมีกำลังใจที่อยากจะทำนุบำรุงพระศาสนามาแล้วมันก็รู้สึกร่มเย็นชื่นบานกันทุกองค์ทุกท่านได้บุญเหมือนกันทุกท่าน
หนูได้มาวัดได้มาเก็บขยะบำเพ็ญประโยชน์ให้วัด หนูรู้สึกดีใจมากค่ะทำให้ชุมชนและวัด สะอาดทำให้มีคนสนใจในเรื่องศาสนามากขึ้นค่ะ เพราะว่าวัดสะอาดคนก็อยากมาวัด มาทำบุญมาสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันช่วยพัฒนานักเรียนอย่างแน่นอน เพราะว่านะเด็กได้สัมผัสได้เรียนรู้ได้ลงมือกระทำมันจะกลายค่อยๆเป็นการสร้างสมจิตอาสาให้กับเขา เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดผลดีกับตัวเขา เพราะการทำความดีลักษณะอย่างนี้ไม่ได้บอกว่า มันจะตอบสนองเขาทันที แต่เป็นการสั่งสม ความสุขทางใจให้กับนักเรียนของเราได้
หนูอยากให้วัดกู้สะอาดแบบนี้ทุกวันค่ะ เพราะว่าสะอาดแล้วจะมีคนมาวัดมากขึ้นค่ะ คนมามากขึ้นแล้วจะทำให้วัดเจริญ แล้วก็ สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ
ความปลาบปลื้มปีติยินดี ขยายไปยังชุมชนต่างๆในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เมื่อกิจกรรมทอดผ้าป่าได้รับการจัดขึ้นภายในวัดตะเคียน วัดไทยเจริญ และวัดโพเอน เพื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ร่วมปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่ขบวนธรรมยาตราเคลื่อนผ่าน และเป็นการรวมใจชาวพุทธ หล่อหลอมให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ด้วยการร่วมสืบสานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้น ดึงความสนใจของผู้คนจำนวนมากให้มาร่วมกิจกรรมภายในวัดประจำชุมชนด้วยความกระตือรือร้น เพื่อมาสั่งสมบุญกุศลในพิธีทอดผ้าป่า โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ประจำชุมชน และพุทธบุตรธรรมยาตรามาเป็นเนื้อนาบุญในพิธี นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในชุมชนแห่งนี้ที่มีคณะสงฆ์หมู่ใหญ่มาเป็นเนื้อนาบุญ ทุกช่วงเวลาระหว่างประกอบพิธี จึงสร้างความปลาบปลื้มปีติยินดีให้เกิดขึ้น ซึ่งภายในวัดแต่ละแห่งที่จัดพิธีทอดผ้าป่า ยังจัดให้มีพิธีปุพพเปตพลี อุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ พร้อมทางได้ร่วมสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิต ทำให้มีชาวพุทธหลายกลุ่มสนใจเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างหนาแน่น แต่ถึงกระนั้นพิธีกรรมกลับดำเนินต่อเนื่องด้วยความสงบ เป็นระบบระเบียบ สร้างแบบแผนอันดีงามให้เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบให้เกิดการปฏิบัติตาม
คุณงามความดีที่คณะผู้จัดทำได้ทำขึ้นมานี้ ก็ทำเพื่อพุทธศาสนา โดยเฉพาะหลวงพ่อธรรมชโย ท่านก็สร้างหลาย ๆ อย่าง สร้างบุคลากร สร้างพระพุทธศาสนาให้แข็งแรงขึ้น มันดีดีดีพูดง่ายๆว่าดีทางนั้น ดีทุกท่าน ที่เริ่มโครงการ เขาเรียกว่าธรรมยาตรา ก็ไม่รู้จะพูดยังไงตื้นตันใจ
การจัดกิจกรรมอย่างนี้ถือว่าเป็นการสะสมบุญในครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ที่จะได้สืบทอดศาสนาพุทธ และก็เดินตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เยาวชนไทยหันมา เข้าวัดเข้าวามากขึ้น แล้วก็เกิดเป็นเยาวชนจิตอาสา มาร่วม ทำความสะอาดเสนาสนะก็จะทำให้เกิดภาพที่ ดีๆแก่เยาวชนไทยครับ
ดีหลาย ๆ ด้านดีทางให้คน ที่คิดจะทำชั่วก็เป็นคนดีครับ ได้ทำแต่ความดี ได้ เจริญตามพระพุทธเจ้าต่อไปอะครับผมทอดพระป่าแบบนี้นะฮะพอได้มาเห็นได้มาสัมผัสมาทำอย่างนี้ดีมากๆครับแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้บุญด้วยฮะ
We have the opportunity to come and do the robe offering at the temple here, and it's so joyous, so joyous to come here. So I think this is very good, and it should continue, not just this year, but every year. My family, we come here for the Tudong at this time of year to participate, and I think if we can continue this and give people the opportunity to participate, I think this will be very good for everyone. Thank you.
งานวันนี้บรรยากาศก็ ราบรื่นดีใจ ภูมิใจปลื้มปิติ ถ้ามีการจัดการ อย่างนี้เกิดขึ้นอีกอาตมาภาพก็ยินดี จะร่วมมือ ร่วมใจ เลขามาติดต่อก็จะดีจะดูอะไรต่ออะไรให้หมดทุกอย่าง เพื่อให้พุทธศาสนาดำรงคงอยู่ ยิ่งยืนนานตลอดไป
เกิดประโยชน์แก่วัดและชุมชนบริเวณนี้นะฮะที่ได้มาร่วมกิจกรรมทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความสมานฉันท์สามัคคี
โหรู้สึกอิ่มบุญมากเลยค่ะ เพราะว่าธรรมดาจะไม่ค่อยได้ ได้มีโอกาสแบบนี้ค่ะ มันก็มีความสุขยังบอกไม่ถูกอะค่ะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมในครั้งนี้ค่ะ ปกติไม่เคยเจอแบบบุญแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าธรรมดานี่เราก็จะเข้าวัดใส่บาตรปกติธรรมดาค่ะ แต่พอมาเจอโอ้โหเห็นพระ เป็นร้อยรูปใช่ไหมคะ แล้วก็ ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มีความสุขมากค่ะ
ยายมาวันนี้ยายก็ปลื้มมาที่ทอดผ้าป่ามีพระเยอะนะคะ แล้วก็ปลื้มสุดๆของยายแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกับว่าที่เราเคยทอดน่ะ พระก็ไม่เยอะอย่างนี้นะคะแต่วันนี้พระเยอะมาก ได้ทำบุญใหญ่แล้วก็ได้เยอะ มากราบพระก็เป็นพันพันฝ่าเนี่ยปลื้มมากๆในชีวิตก็ ไม่ค่อยมีแบบนี้นะคะถ้าใครได้มาก็นับว่าเป็นบุญยายก็ว่าเป็นบุญของยายมากๆที่ยายได้มาวันนี้นะคะ
การกระทำที่ดีๆมาเรียนรู้และนำไปปฏิบัติ แล้วรวมพลังกัน ให้เหนียวแน่น มันก็จะสร้างความสามัคคีใน แต่ละชุมชนครับ แต่ละชุมชนรวม ทั้งประเทศเนี่ยคง น่าดูมากเลยครับ
ความปลาบปลื้มปีติใจไม่ได้เกิดขึ้นแก่ชาวพุทธในอำเภอบางกรวยแต่เพียงเท่านั้น เพราะในช่วงเวลาเดียวกัน พิธีทอดผ้าป่าและพิธีปลุกพระเปตพลีได้จัดขึ้นที่วัดกู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี กิจกรรมธรรมยาตราที่จัดขึ้นมีที่มาจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ศิษยานุศิษย์จึงได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมจรรโลงพระพุทธศาสนาณอนุสรณ์สถาน7แห่ง และวัดในชุมชนต่างๆที่ตั้งอยู่บนเส้นทางของท่าน โดยได้เข้าไปประสานความร่วมมือกับชาวพุทธในชุมชนและโรงเรียนใกล้วัด นำไปสู่การสร้างความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวในวงกว้าง ซึ่งการจัดกิจกรรมตามวัดต่างๆที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมธรรมยาตราตลอดเดือนมกราคม เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวพุทธที่อาศัยอยู่ในชุมชนและชาวพุทธจากทั่วประเทศเดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งนอกเหนือจากความปลาบปลื้มปีติใจที่ได้รับและความภาคภูมิใจในฐานะผู้สร้างความสำเร็จ ทุกคนยังได้เป็นบุคคลสำคัญในยุคแห่งการกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในสังคมไทย เพื่อสร้างอนาคตอันสดใสให้แก่บวรพระพุทธศาสนาของชาวพุทธทั่วโลก